สวัสดีค่ะ มาต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วนะ ครั้งที่แล้วครูจอยให้trick นะคะเกี่ยวกับบทของ metals นะคะกับ alloy ไปว่า metals คืออะไรนะคะ แล้วก็ alloy คืออะไรบ้าง ทีนี้เรามาดูตัวอย่างโจทย์กันว่าโจทย์ที่จะถามนะคะ relate เกี่ยวกับ metal กับ alloy เนี่ย เราจะเจอประเภทไหนบ้าง มาดูข้อแรกเลย โจทย์บอกว่า describe นะคะ the structure of the typical metal such as iron. You may include a diagram. แล้วก็อย่างที่บอกว่าครั้งที่แล้วเนี่ย ถ้าเป็น pure metal นะคะ ลักษณะของ structure เนี่ยของ metallic bonding ก็คือเกิดจาก attraction force between positive ions นะคะ and delocalized electron อ่าเพราะฉะนั้น ตรงนี้เราก็เขียนเลยนะคะว่าเกิดจาก electrostatic ค่ะ attraction force อ่าถ้าใน metallic เป็น between อะไร ก็เป็น between positive นะคะ ion ค่ะ and sea of delocalized electron นะคะ นี่ in a regular arrangement นะคะ หรือว่า in lattice ก็ได้ค่ะ นะคะ diagram ก็อย่างที่บอกนะคะ ก็ตาม definition เลย สมมติว่าเราโจทย์บอกว่า such as iron อ่ะครูจอยก็เขียน structure เป็น lattice นะคะของ iron three ions นะคะ กับ delocalized electron ที่เป็น regular arrangement แบบนี้นี่เอง เห็นไหมคะ ง่ายไหม Explain นะคะ why pure iron ค่ะ is malleable อ่าคำว่า malleable คืออะไร ก็คือเกิดจากการที่ layer ถูกไหมคะ layer ค่ะ of positive ions ค่ะ นะคะ can slide นะคะ pass over ค่ะ each other นะคะ นี่ ก็เลยทำให้สามารถ can be hammer into different shapes ดึงยืดขึ้นรูปเป็น different shape ต่างๆ ได้ Mild steel ค่ะ is an alloy of iron and carbon นะคะ Suggest ค่ะ why mild steel ค่ะ is harder than pure iron ก็อย่างที่บอกว่าถ้า mild steel เนี่ย เกิดจากการที่เป็น mixture of iron and carbon แสดงว่าต้องมี element เนี่ยมา mix กันมากกว่า หนึ่ง ชนิดขึ้นไป แสดงว่ามันต้องเป็น different size นะคะ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นพอเป็น different size ก็ต้อง not arranged as a layer เพราะฉะนั้นมันก็จะ difficult นะคะ to slide over each other layer เลยทำให้มันมีความ stronger เมื่อเทียบกับ pure iron นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เราจะเขียนว่าไง เราบอกว่า suggest why mild steel harder เพราะว่า หนึ่ง นะคะ it not นะคะ arrange ค่ะ As a layer structure ค่ะ So มันก็เลย difficult นะคะ To slide over ค่ะ each other layer นะคะ When force นะคะ is applied ค่ะ อือฮึเลย causes it harder ค่ะ Than pure iron ค่ะ ง่ายไหมคะ นะคะ ทีนี้มาลองดูตัวอย่างโจทย์ข้อถัดมากันบ้างนะคะ ตรงนี้เขาบอกว่า uses ค่ะ of a substance are determined by its property. Plastic are poor conductor of electricity. They are used as the insulator for electric cables. Which other two property of the plastic make them suitable for this purpose? ก็คือเขาบอกว่าพลาสติกเนี่ยมัน poor conductor มันไม่นำไฟฟ้า แต่เขาก็มักจะใช้เป็นตัว insulation for electric cable ก็คือใช้เป็นตัวปลอกหุ้มสายไฟ Which other property ของพลาสติกที่เหมาะ เช่น อาจจะเป็น water resistant ก็ได้ค่ะ คือกันน้ำถูกไหมคะ อ่า อะไรคะ นอกเหนือจาก water resistant ก็ easily molding สามารถขึ้นรูปเป็น different shape ต่างๆ ได้ถูกไหม into shape ได้ง่ายนะคะ อยากให้มี shape ตามไหน หรือคุณสมบัติอะไรอีกเอ่ย มีอีกไหม มัน poor conductor water resistant easily molding into different shapes นะคะ ขึ้นรูปเป็น different shape ต่างๆ ได้ง่าย อันนี้ก็เป็นคุณสมบัติของของพลาสติกที่เหมาะกับการใช้นะคะ ข้อถัดมาค่ะ โครเมียมนะคะ is a hard shiny metals นะคะ Suggest two reason ค่ะ why chromium is used to electroplate steel. Electroplate steel ก็คือเป็นการเคลือบหรือการ plate on surface ของ any object ที่เราต้องการเพื่อใช้ สอง purpose ค่ะ แน่นอนว่าอันแรก การที่เราใช้โครเมียมนะคะในการ plate ก็คือเพื่อ หนึ่ง ใช้ในการ resist corrosion ค่ะ คือป้องกันการเกิด corrosion ของ object ที่เราไม่ต้องการให้มันเกิด corrosion เกิดขึ้น กับ สอง มันก็ต้อง harder ค่ะ หรือ stronger ค่ะ นะคะ than pure metal ค่ะ ทำให้มันมีความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้น ข้อสุดท้ายนะคะ Why is aluminum ค่ะ used extensively นะคะ in manufacture of the aeroplane? คุณสมบัติของอลูมิเนียมค่ะที่เหมาะกับการใช้นะคะเป็นชิ้นส่วนของพวก aeroplane อันแรกเลย จุดเด่นของอลูมิเนียมก็คือมันมีความ low density ค่ะ กับ สอง นะคะ คือมันมี resist corrosion ค่ะ เพราะว่าอลูมิเนียมเนี่ยมันจะมี oxide layer นะคะ เป็น protective oxide layer on surface เพื่อ protect นะคะ หรือทำให้อลูมิเนียมเนี่ยไม่สามารถที่จะเกิด corrosion ได้นะคะ Due to Protective ค่ะ Oxide layer นะคะ on surface เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็น property ทั้งหมดของอลูมิเนียมที่เหมาะกับการใช้ทำเป็นตัว aeroplane นั่นเองนะคะ เห็นไหมคะว่าตัวอย่างโจทย์ง่ายไหมคะ ง่ายนะ คิดว่าน่าจะมีประโยชน์หรือพอจะมีไอเดียให้เด็กๆสำหรับในการทำโจทย์เกี่ยวกับบท metals หรือว่าเรื่องของ alloy ได้บ้างนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูต่อว่าครูจอยจะมีเทคนิคหรือทริคเรื่องไหนมาฝากเด็กๆกันบ้าง ฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ